อ่าโอเคนะครับ หลังจากกำหนดเฟรมแล้วนะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้พารามิเตอร์ในการกำหนดเทียบแกนนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆทำนะ เดี๋ยวผมจะไปช้าๆนะครับ หลังจากเรากำหนดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องอยู่ในโหมดของตัว mechanism state อยู่ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะกำหนดกันก็มาตรงนี้ครับ มาที่ construction นะครับ parameter แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นแบบ angle parameter ครับ จากนั้น name นะครับ ผมใส่เป็นอย่างนี้แล้วกันก็ใส่เป็น A เนาะ A คืออะไร A คือ parameter ที่เทียบระหว่าง สอง ชิ้นนี้ อ่า ก็อย่างนี้นะครับ first direction ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาจินตนาการนิดนึงว่ามันควรจะเอาแกนไหนของเฟรมเนี่ยมาเทียบกันนะครับ ซึ่งในที่นี้เนื่องจากว่าอันนี้มันก็จะเป็นการหมุนลักษณะประมาณนี้นะ ก็คือหมุนไม่ตามก็ทวนเข็มนะครับ แกนที่ผมจะใช้เทียบก็จะเป็นแกนสีแดงนั่นเองตัวนี้นะครับ ก็ผมก็กดคลิกไปเลย ก็สำหรับ first เนี่ยให้เป็นของตัวที่เป็นอ่าเป็นเรียกว่าเป็นฐานของมันแล้วกันนะครับ ในแต่ละของชิ้นส่วนเนี่ย first ก็คือตัวนี้ second ผมเลือกเป็นตัวบน แล้วก็ในส่วนของตัว normal direction นะครับ อันนี้คืออะไร normal direction ให้เลือกชี้ไปในทิศทางเดียวกับแกนที่เราตั้งค่าตอนตั้งตัว mechanism นะครับมาดูกันว่ามันเป็นอะไร ที่ joint นะครับ มาดูที่ revolve หนึ่งก็คือของชิ้นนี้นะ เวลาเรากด double click ไปเนี่ย มันจะมีตรงเนี้ย rotation axis แล้วจะมีลูกศรอยู่เห็นไหมครับ อันนี้คือ normal direction ของเรานะครับชิ้น สอง ก็เหมือนกันอ่าอันนี้คือ normal direction ของตัว สอง ชุดนี้ ให้เลือกตามนี้เป๊ะๆนะครับ ไม่งั้น parameter มันจะเพี้ยนอ่าลองดูนะครับ construction parameter แล้วก็ angle parameter อันนี้ผมใส่เป็น A first direction ก็คือตรงนี้ second direction คือตรงนี้ normal direction ผมก็เอาตรงนี้แหละเป็นแนวนะครับ ก็คือชี้ขึ้นแบบนี้เลยกดโอเค ต่อมาครับ อันนี้ผมปักหมุดตัวคำสั่งนะ มันก็จะสามารถทำงานต่อได้เรื่อยๆกด B ครับ ข้อต่อนี้เราทำเรียบร้อยแล้ว มาที่ข้อต่อถัดไปก็จะเป็นส่วนนี้ ตัวแรกนะครับ เหมือนเดิมครับ เลือกตัวที่เป็นตัวที่เป็นอ่าเป็นตัวฐานก่อนนะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้อ่าอันนี้ถามว่าอันนี้ได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกอันนี้ second ก็เลือกเป็นอันนี้ ส่วนทิศทางเหมือนที่บอกครับ มันจะต้องไปในทิศทางเดียวกับ mechanism ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็เลือกตรงนี้แล้วกลับลูกศรไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นนะครับ ตาม mechanism กดยืนยันครับ ไปต่อครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนกันเลย อันนี้ผมผมจำทิศทางได้นะครับ ผมจะเลือกไปเลยนะ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็มาดูในตัว joint ช่อง joint ตรงนี้นะครับ joint แล้วก็พวกนี้มาดูเอานะครับ อันนี้เป็น C first ผมเอาตรงนี้เป็นตัวเทียบ second ผมเอาตรงนี้เป็นตัวเทียบนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ได้สนสีเส้นสีลูกศรอะไรไม่ได้สนใจนะครับ สนใจว่ามันเอาตรงไหนเทียบกันได้บ้าง ถามว่าเอาสีน้ำเงินเทียบได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะมันชี้ไปทิศทางเดียวกันเขาเรียกมันชี้ในแกนเดียวกัน มันชี้ร่วมแกนกันนะครับ มันไม่ได้นะครับ มันต้องเอาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ ได้ เพราะอันนี้เวลามันขึ้นอย่างนี้ มันก็จะเทียบกับตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ อ่าโอเค first second นะครับ normal normal อันเนี้ยของตัวนี้มันชี้ไปในทางนี้เนาะ ผมก็จะเลือกเป็นตรงนี้ แล้วก็กลับลูกศรไปทางนู้น ไอ้ normal เนี่ยแนะนำว่าให้มาเลือกเฟรมของตัวที่เป็นฐานนะครับ normal นะ โอเค มาตรงนี้ต่อนะครับ เมื่อกี้ C แล้วก็ D จะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้ผมใช้ตัวนี้เป็นตัวเทียบตัวที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวเทียบตัวที่สอง ส่วนตรงนี้ก็ให้ชี้ไปทางนู้น อันนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคไป ด้านล่างครับ A B C D E E ก็คือตรงนี้ first direction เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นเทียบหนึ่ง อันนี้เป็นเทียบสอง แล้วก็ทิศทางก็ชี้ขึ้นแบบนี้ กด โอเค เรียบร้อยครับ การตั้งพารามิเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับ พอตั้งพารามิเตอร์เสร็จนะครับ มาดูตรงนี้ครับที่ entity นะ ลงมาด้านล่างนะครับ ช่องพารามิเตอร์เนี่ยจะมีค่าพวกนี้อยู่ อ่า เราเห็นค่าพวกนี้นะครับ ที่เราทำมาเนี่ย สมมติผมปรับ configuration นะ ผมสร้าง config constraint configuration ขึ้นมาใช่ไหม ผมขยับมาอย่างเงี้ย ปึ้ง แล้วผมกด Ctrl R Ctrl R อ่าแป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็ต้องทำตามนะ มาที่ operation นะครับ ลาก constraint configuration ตรงนี้มาที่ operation นะครับ ก็คือ drop ตรงนี้เลือก view เลือก operation เนาะ แล้วก็มาดูว่าที่ constraint configuration ตรงนี้ ลากให้มันมาอยู่ใต้ parameter อย่างนี้นะครับ ลากให้มาอยู่ใต้ parameter ทั้งหมด มันจะมีของ parameter ทั้งหมดอยู่ ลากมาอยู่ข้างใต้นะครับ ตัว constraint configuration หนึ่งแบบนี้ จากนั้นปิดซ่อนหน้าต่างไป ลองใหม่ครับ entity control R เห็นไหมว่ามันจะแสดงเป็นตัวเลข parameter แบบนี้ขึ้นมา อ่า เห็นไหมครับ คือมันจะทำการคิดตัวเลขขึ้นมาให้ว่าแต่ละแกนเนี่ยต้องมีองศาเท่าไหร่นะครับ ขึ้นมาให้แบบนี้ อ่า เราก็จะได้มาเป็นท่าทางหนึ่งแล้ว พอเห็นภาพนะครับ สมมติว่าผมอยากได้ robot มันอยู่ท่าทางนี้ ผมก็แค่ขยับมาเป็นท่านี้ แล้วผมก็กด Ctrl R แบบนี้ครับ Ctrl R แค่นี้ครับ ก็ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรามีค่า Parameter แล้วนะ เรามีค่า Parameter แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ state ของ design configuration ผมกด Ctrl R ทีหนึ่งค่าทุกอย่างจะกลับเป็น ศูนย์ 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 ทั้งหมดก็คือท่าเริ่มต้น นะครับ ถามว่าเราทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อที่ว่าตอนที่เรามาทำพวกเกี่ยวกับตัว Joint Driving Task เนี่ย มันจะได้ มีตัวเลขมาใส่ง่ายๆนั่นเอง โอเค มาลองทำกันนะครับ ก็ ก่อนเริ่มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอทำอันนี้ก่อน ก็คือผมจะมาที่ Mechanism นิดนึง แล้วมาที่ Joint ในช่องของตัว Revolute หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พวกนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น เอ เอ แล้วก็ บี บี ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ในหนึ่ง assembly เนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีแค่ robot นะครับ อาจจะมีอย่างอื่นด้วย อาจจะมีเป็นชิ้นส่วนต่างๆที่ ที่มันไม่ใช่ robot อะครับ มันก็จะมีตัวชื่อเป็น revolve เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรเงี้ยเราอาจจะงงก็ได้ ผมก็มาเปลี่ยนชื่อแล้วกัน เพื่อให้มันง่ายต่อการดูว่าอันนี้มันคือ configuration ของพวก robot อาจจะใส่ชื่อเป็น robot robot แกน A B C D ก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมก็ตั้งแบบนี้ ให้มันเหมือนกับพารามิเตอร์ด้านล่าง โอเค ทีนี้มาลองดูกันนะครับ มาลองเล่นกัน ผมจะเปิด constraint configuration มาอันที่หนึ่งนะครับ เปิดอย่างนี้เลย แล้วเราก็ลองลากทิศทางมาที่แบบนี้ ปึ้ง อย่างนี้เนาะ ทีเนี้ยพอเราเปิดปุ๊บ เราจะสามารถที่จะกดสลับระหว่าง design config แล้วก็ configuration ได้นะครับ เนี่ยกดสลับกลับได้นะ สลับไปสลับมาได้ แบบนี้ นะครับ ทีนี้ ก็ สมมติว่าเราอยากจะดูว่า ท่านี้มันมีองศาเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเราตั้งพารามิเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วก็กด Ctrl R ถ้ากดไม่ติดนะครับ มาที่ Operation ผมสอนเปิด Operation ไปแล้วนะครับ ลาก Constraint Configuration ตัวนี้มาอยู่ข้างใต้ Parameter แล้วกดใหม่ Ctrl R ค่ามันจะถูกเด้งออกมาแบบนี้ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอค่ามันเด้งมาปุ๊บอ่าก็ถ้าเคยเรียน Assembly หรือว่าทำ Simulation มาเนี่ย เราก็จะมาทำ Joint Driving Task ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาใส่ Joint Drive เข้าไป ซึ่งมันมี ห้า ส่วนที่มันเป็นเป็นแกนเนาะที่มันเคลื่อนไหวแล้วก็ add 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 เราก็เอาตัวเลขพวกนี้มาใส่ ก็กดคลิกแล้วก็พิมพ์ปึ้ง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 พิมพ์ตัวเลขเข้าไปนะครับ สี่อ่าเนี่ยหนึ่งสองสามอะไรพวกนี้นะครับลบสี่สิบ แปดแล้วพิมพ์เข้าไปให้ครบนะครับ สี่สิบสามนะครับอะไรพวกนี้แล้วพิมพ์ต้องพิมพ์ทั้งทุกตัวเลยนะครับ พิมพ์ไปให้หมดเลยนะครับ สมมุติว่าเรามีการเคลื่อนที่อยู่สิบท่าทางอย่างเช่นผมอาจจะสร้างเป็น constraint configuration ที่สองมาท่านี้ท่าที่สอง constraint configuration ที่สามอันนี้ท่านี้ท่าที่สามอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาใส่ตัวเลขให้ครบทั้งสามท่าทางนะครับ ซึ่งเราไม่ทำนะครับ เยอะ นะครับ ผมจะใช้วิธีการอื่นในการที่จะเอาตัวเลขมาใส่นะครับ ให้มันง่ายขึ้น โอเค เอาใหม่เนาะ เออเมื่อกี้ย้อนอธิบายนิดนึงนะครับ เราใช้ configuration นะครับในการที่จะกำหนดท่าทางของ robot เรานะครับ ว่าเราอยากให้มันเคลื่อนที่ไปแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ โอเคสร้าง constraint configuration ขึ้นมาใหม่เลยหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ผมก็อาจจะขยับแบบนี้เป็นอันที่หนึ่งขอกำหนดท่าทางไปแบบมั่วๆเลยนะครับ โดยไม่สนว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้คือท่าที่หนึ่งเนาะขอสักท่าหนึ่งนะครับ constraint configuration ที่สอง อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ท่าที่สองนะครับ สรุปเรามีสามท่านะครับ คือท่าเริ่มต้น ท่าที่หนึ่งและท่าที่สอง ทีนี้เริ่มต้นนะครับ เราจะเอาตัวเลขพวกนี้มายังไงหนึ่งนะครับ ที่ช่อง parameter ใน entity นะครับ กดคลิกขวากด folder folder นะครับ สร้างโฟลเดอร์ parameter ขึ้นมา อันนี้จะตั้งชื่อเป็น robot ก็ได้นะครับ จากนั้นครับมาที่ช่องของ design config นะครับ คลิกขวาไม่ใช่คลิกขวาดิกด control แล้วกด R ค่าจะถูก refresh เป็น ศูนย์ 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 นะครับ ก็กดอันที่หนึ่ง shift แล้วก็มาอันสุดท้ายแบบนี้ กดคลิกขวาแล้วก็ copy แล้วก็มาคลิกที่โฟลเดอร์ robot คลิกขวาแล้วกด paste เข้าไป จะมี parameter มาแบบนี้เป็นอันที่หนึ่ง เปลี่ยนไปท่าที่สองนะครับ กด Ctrl R ถ้า parameter ไม่มาก็เหมือนเดิมครับ เอาพวกนี้มาอยู่ด้านล่าง parameter ก็ลากมาทีละอันก็ได้ ลากมาหนึ่งอัน ลากมาสองอัน แบบนี้นะครับ แล้วกด Ctrl R ตัวเลขจะมาแล้ว ก็กดเลือกมาแบบนี้นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V หรือคลิกขวาแล้วก็ Copy Paste เป็นอันที่สองนะครับ มันจะเรียงอย่างนี้ให้นะกดท่าที่สาม Ctrl R ตัวเลขเปลี่ยนนะครับ ก็คลิกแบบนี้ แบบนี้ คลิกขวา Copy แล้วก็มาวางแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ปรับกลับไปเป็นดีไซน์เหมือนเดิม ทีนี้ลองทำจอยกันนะครับ พอเรามีค่าแบบนี้ปุ๊บเรา Copy มาแล้ว ค่าพวกนี้มันไม่ มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนท่าทางก็ต้องลบตัวเลขทิ้งแล้วก็ Copy ใหม่นะครับ เราก็อาจจะต้องทำท่าทางให้เสร็จก่อน ก็คือทำ configuration พวกนี้ให้ได้ครบทุก step ที่เราต้องการก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำมันนี้ก็ได้ โอเค หลังจากนี้เรียบร้อยปุ๊บ ก็มาที่ simulation นะครับ แล้วก็ตัว joint driving task เนาะแล้วเนี่ยผมก็ add ไปเลยนะครับ มี joint อยู่ห้าก็ add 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 แบบนี้ ตรงนี้ใส่เวลาครับว่าเวลาที่เท่าไหร่มันถึงจะเริ่มทำ mechanic ตรงนี้นะครับ ก็สิบ ยี่สิบ อ่าสิบ ยี่สิบ แล้วก็ เปิดตรงนี้ออกมาครับ เอ่อไอ้ copy หนึ่งเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันเริ่มต้นมาเป็น copy หนึ่งให้แล้ว ก็คือเป็นค่า ศูนย์ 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 เหมือนกันเลยนะครับ ก็ข้ามไปก็ได้ ก็มาที่ copy สองเลยนะครับ ผมก็เลือกเป็นอย่างนี้เห็นไหมเรา drop ลงมามันจะเลือกได้นะครับ drop มาแล้วเลือกได้ จากตอนแรกก็มาคีย์ค่า อันนี้ไม่คีย์แล้ว drop ลงมาแล้วเลือก copy สอง A copy สาม นี้เป็น B ใช่ไหมครับ B copy สอง B copy สาม C copy สอง C copy สาม D copy สอง D copy สาม นะครับ แล้วก็เป็น E copy สอง E copy สาม แบบนี้นะครับ อันนี้ delete ทิ้งไปนะ โอเค อ่ะ ก็คือพอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับ ถ้าเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ผมตั้งเป็นตั้งชื่อเป็น robot animation ส่วนพวกนี้นะครับ ความเร็วคงที่ ความเร่งคงที่ อ่า variable ก็คือคล้ายๆว่าก็เฉลี่ยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลือกเลือกไปเลยว่าจะเอาอะไรนะครับ ผมเอาเป็น ความเร็วคงที่แล้วกันนะ ก็กด ยืนยัน ปึ้งเรียบร้อย อ่า ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บ ในช่อง task เนี้ยมันจะขึ้นมาแล้วว่าเป็น robot animation นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาแก้ไขได้ โอเค ถัดมาครับ มี task แล้วนะครับ ไปที่ตรง scenario เริ่มต้นอันนี้ก่อน แล้วก็มานี้ต่อนะครับ join แล้วก็มา scenario ต่อ ถ้าไม่เข้าใจย้อนวิดีโอกลับไปดูใหม่นะครับ ว่าทำยังไง อ่ะ scenario นะครับ ลากเข้ามาใส่แบบนี้นะครับ ลาก task ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับ เข้ามาใส่ตรงนี้เลย กดยืนยัน ทำปุ๊บ scenario จะเด้งขึ้นมานะครับ ก็เป็นแบบนี้ ก็ขึ้นมาอีกนะครับ อันที่หนึ่ง ต่อครับ join ปุ๊บ scenario ปุ๊บ มาที่ kinematic simulation ก็กดคลิกไป จากนั้นครับ จะเจอหน้าต่างนี้ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากครับ เลือกแค่ตรงนี้เป็นแบบ design configuration พวกนี้ไม่ต้องเลือกนะครับ เลือกเป็น design configuration ก็คือท่าเริ่มต้น ก็กดไป แล้วก็กดยืนยัน เรียบร้อยครับ ทีนี้พอเราทำแบบนี้ปุ๊บ ปุ่มนี้มันจะกดได้ Play Simulation มันจะกดได้ ก็ลองกด แล้วมันก็จะให้เรารันนะครับ เราก็ลองรันดูสิ ลากก็ได้ ถึงว่าใช้ท่าที่หนึ่งไหม ท่าที่สองไหม จนถึงท่าที่สามไหมนะครับ ลองดูสิ ตึง อ่า แต่เราดูนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ตรงท่าล่างมานี้นะ ผมดูซิว่ามันท่าเดียวกันหรือเปล่า ท่าที่หนึ่งเป็นแบบนี้ ก็คือวินาทีที่สิบ วินาทีที่สิบนะ อยู่แบบนี้นะ ลอง copy ภาพมาก็ได้ สมิธอยู่นี่อ้าวโอเค กด simulation นะครับ ตรงนี้ผมตั้งไปที่เวลาที่ประมาณสัก สิบ เทียบภาพ อ่าท่าเดียวกันเลยนะครับ เป๊ะ เป๊ะเลยนะครับ ท่าเดียวกันเลย เห็นไหมครับ ท่าที่ยี่สิบ อันนี้ ยี่สิบอยู่แบบนี้นะ print screen ก๊อปไป แล้วเราไปดูซิว่า วินาทีที่ยี่สิบก็คือ configuration สองอ่ะลองดูซิว่ามันอันเดียวกันไหม อ่า เป๊ะแบบนี้เลยนะครับ ได้อันเดียวกันเป๊ะเลย ก็ ถ้าทำตาม step ที่ผมบอกถูกต้องทุกอย่างนะครับ ได้แบบนี้แน่นอนนะครับ จะทำท่าที่สามที่สี่เนี่ยง่ายมากเลย เราก็แค่ลากตามที่ต้องการอย่างเงี้ย ผมอยากได้ท่านี้ผมก็ทำไป ก็อันที่สามผมอยากได้ท่า step ที่สี่ผมก็ ก็สร้างอีกอันหนึ่ง แล้วก็ลากไป อยากจะแบบไหน ผมลากไป แค่นี้เองครับ แล้วผมก็แค่มาดู operation แล้วก็ลากพวกนี้มาไว้ใต้ของตัว parameter เหมือนเดิม แล้วก็ ค่อยๆ เปลี่ยน refresh ไปอ่ะ ไป refresh ท่าที่สามกด control refresh ได้ parameter มาปุ๊บก็ copy แล้วก็มาวางในอันนี้ เป็นอันต่อมา แล้วก็ท่าสุดท้ายก็เปลี่ยนปุ๊บ control R ได้ตัวเลขปุ๊บเปลี่ยนก็มาใส่ ปุ๊บ แล้วก็จะแก้ไขเพิ่มจะใส่เพิ่มใช่ไหมครับ ก็ มาตรงนี้ครับที่ task เลย ก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาแล้วเพิ่มช่องวินาทีที่สามสิบ วินาทีที่สี่สิบ ก็เป็น A สี่ A ห้า B สี่ B ห้า แล้วก็ C สี่ C ห้า D สี่ D ห้า แล้วก็ไปที่ E สี่ แล้วก็ E ห้า แบบนี้นะครับ แค่นั้น ถ้าเครื่องหมายตกใจขึ้นอย่างนี้นะครับ กดคลิกที่ชื่อทีหนึ่ง แล้วก็ให้ลบช่องที่มันเกินออกมานะครับ delete ออกไป ได้ละ กดยืนยัน ที่เหลือเดี๋ยวมันจะ refresh ไล่ไปเองทั้งหมดเลยนะครับ เราก็แค่เปลี่ยนแค่ตรงช่อง task แล้วลองดูซิ ก็ simulation ไป ชึ่งชึ่งชึ่ง อ่าครับ สาม อ่ะท่าที่สามเป็นแบบนี้นะ ท่าที่สามคือวินาทีที่สามสิบ อ่าอ่าถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับทำไมไม่เหมือนกันล่ะ เช็คง่ายๆครับว่า ใส่ถูกหรือเปล่า สองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ โอเค ทีนี้เอ่อ copy ตึ๊บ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  เราเปลี่ยนเป็น variable สิ ท่าที่สามสิบอยู่ท่านี้ แต่ว่านี้อยู่ท่านี้ เอ่อ โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่ผมลองไปเช็คปัญหามานะครับ หนีไปเช็คปัญหามา ผมก็รู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็มาที่ task นะครับ แค่นี้ครับ คือผม ใส่ผิด ต้องเป็น B ครับ เป็น บี สี่ แล้วก็ B แล้วก็ บี ห้า ใส่ ผิดนะครับ ใส่กดเลือก Parameter ผิด อันนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เป็นแบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ใส่ Parameter ใหม่แล้ว ลองดูใหม่นะครับ ลองดูใหม่นะ ผมก็ไปเทียบที่ท่าที่สามแล้วกัน ท่าที่สามอยู่แบบนี้นะครับ ท่าที่สามนะ อันนี้คือวินาทีที่สามสิบ ใส่ไปสามสิบท่าเดียวกันหรือเปล่า ก็น่าจะเดียวกันนะ เนี่ยสามสิบนะครับ อันนี้คือท่าที่สี่ อยู่แบบนี้ หมุนมาสิ ก็เหมือนกันเช็คนะครับ เหมือนกันเป๊ะ โอเคนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะมี จินตนาการนะครับ ในการที่จะ ทำอะไรกับ robot ก็ได้แล้วนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ นั่นเองนะครับสำหรับการทำ Simulation Robot นะครับ แล้วก็เป็นเบื้องต้นในเรื่องของการทำเกี่ยวกับตัว Joint Task การตั้งค่าต่างๆจนไปถึงจนสำเร็จในเรื่องของการทำการเคลื่อนที่ด้วย Simulation นะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็น basic นะครับ เดี๋ยว Advanced เพิ่มเติมต่อมาในเรื่องของการหยิบจับสิ่งของการ move เคลื่อนที่ หรือก็พวกปากพวกนี้ผมจะมาทำ เพิ่มเติมให้ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ